สวัสดีครับ ผม Uncle Tian Palao ครับ วันนี้ลุงมาที่ อ่างทองบ้านลุง อันนี้อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยฮะ ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ ตกปลามาตกปลามาตกปลาครับเพื่อนๆ จริงๆลุงเป็นคนแสวงหา แต่ว่าลุงวันนี้ลุงมาอยู่ที่อำเภอเมือง เขตจำปาหล่อใกล้ๆกับ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งกับป่าโมก วันนี้เรามาตกปลาดูที่ว่าลุงจะได้ปลาไหม หรือว่าจะแห้ววะ พื้นที่ของแบบคนริมน้ำนี่ฮะนี่นี่นี่แม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหม ก็จะเป็นแบบบ้านแบบคล้ายๆแบบ เป็นบ้านทรงไทยยกพื้นสูงแล้วก็เห็นไหมมีมีแบบคันกั้นเป็นแบบสปริงเวย์ คือแบบ ช่วงที่เป็นช่วงหน้าน้ำนะน้ำมันจะท่วมเลย ช่วงช่วงช่วงเขตเนี้ยช่วงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันจะท่วมหมดเลย นี่ฮะ เดี๋ยววันนี้ลุง ลองดูที่ว่าลุงจะได้ปลาสัก ตัวหรือเปล่า <laughs> พวกเองก็อย่าไปคาดหวังกับลุงมากนะเว้ย <laughs> ครับ ลุงก็ตกปลามาชั่วโมงกว่าเลยยังไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าที่ลุงใจเองพวกเองดูอะ นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยเรือโยง ถ้าพวกเองเคยฟังเพลงชายานะจะเห็นว่าพวกท้ายเรือโยง ช่วยเป็นพยานนี่นี่คือเรือเรือโยงหรือเรือ อาจจะเป็นเรือทรายเรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวจะ ให้เห็นกันชัดๆเทโค้งครับเทโค้ง เอาละ เป็นช็อตๆไป เห็นไหมเห็นไหม เริ่ม ลากมา ลากมาเรือลำหนึ่ง ลากมาหลาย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 พ่วงเรือ ลุงไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรมันเป็นทรายหรือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพราะ เด็กท้ายเรือเนี่ยมั้ยเขาฉีดน้ำอยู่ตลอดเลยไหม นี่เป็นไง นี่เป็นไง นี่นี่เรือโยงฮะเรือโยง เป็นวิถีของ คนลุ่มน้ำอ่ะนี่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 เป็นไง มัน ลุงไม่แน่ใจว่ามันเป็น ที่เขาขนมาเนี่ยมันคืออะไรนะ เห็นไหมล่ะเห็นเด็กท้ายเรือไหม เขาฉีดน้ำตลอดเลย ว่าเป็นไงมีหมาวิ่งด้วยแม่สดกันมาลั่นดีเลยเว้ย นี่จะลากไปน่าจะไปลากไปอยู่ตรงท่าเรือตรงมหาราชตรงอยุธยา เห็นไหม นี่นะ มาทั้งหมดมีทั้งหมดสี่พ่วง สี่พ่วงเนี่ยโอ้โหสี่ สี่พ่วงใหญ่อะดูดิเดี๋ยวเนี่ยก็เทโค้งมาเนี่ยนี่ นี่ธรรมชาติ นะ แต่เราเด็ก เด็กท้ายเรือก็จะจะหล่อน้ำหรือว่าเขาจะล้างอะไรก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจ ของคนลุ่มน้ำของ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาอาจจะมี ทาง อยุธยาอ่างทองอ่างทองนี่มีแน่นอนเพราะเป็นแม่น้ำเขาก็จะลากเรือโยงกันมา เนี่ย ขบวนยาวมากฮะใช้เรือลำเดียวลาก ปลาไม่ได้ได้ดูเรือก็ยังดีวะเฮ้ย ถ้าพวกเองเห็นจะมีเรือใช่ไหมเห็นมีเรือเรือเรือแบบเรือลากลักษณะเดียวกันนะแต่ว่าเป็นอยู่เรืออยู่ เขาเรียกว่าเรือลังท้ายถือห่างถือห่างใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมก็จะมีเชือกอยู่เพื่อให้ ห่างขบวนอ่ะมันไปตามกันเห็นไหมเรือเรือเรือท้ายนี่ก็จะคัดห่างไว้ เนี่ย พี่เกาะท้ายเรือ รอน้องแม่ฟัน ร้องไม่ถูกเว้ย เราก็นั่งรอก็ต่อไปชั่วโมงกว่ายังไม่ได้สักตัว หลังจากรอมานานเว้ย สองตัวเลยนี่แพ็คคู่เลย เฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยได้สองตัวเลยเว้ยเฮ้ยดิ ครับ คลิปนี้ก็ วันนี้ลุงมาอยู่ทั้งวันเลย อยู่ทั้งวันแล้วก็ตกได้สองตัวเอง <laughs> ได้สั่งว่าสองตัวเอง เดี๋ยวเราไปลองไปทำอะไรกินกันคลิปนี้ก็ หวังพวกเองหวังว่าพวกเองจะชอบนะ บรรยากาศแบบ เนี่ยริมแม่น้ำใช่ไหม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นไหม แล้วทางโน้นเขากำลังเริ่มก่อสร้างเพื่อให้ทันจะหน้าน้ำน้ำจะได้ไม่ท่วมเห็น ไหมฮะเนี่ย อันนี้นี่มีตกเบ็ดติด ลุงตกทั้งวันเลยได้สองตัว คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ